สวัสดีค่ะ พบกับครูนิวอีกแล้วเช่นเคยกับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ครั้งก่อนครูนิวสอนเรื่องตารางสองทางไปถูกไหมอ่าตารางสองทางที่ให้ข้อมูลมาเต็มครบช่องทุกช่องตารางเลย แต่ในคาบนี้ครูนิวจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการอ่านตารางสองทาง แต่เขาให้ข้อมูลมาไม่ครบ แล้วเราจะต้องเติมข้อมูลเอง เราจะต้องเติมยังไงคะอ่ามาดูนะคะ พิจารณาการแก้ปัญหาโดยใช้ตารางสองทาง ตารางนี้ชื่อว่าตารางจำนวนนักเรียน โรงเรียนเก่งวิทย์ที่เข้าใช้ห้องสมุดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ มีผู้ชายกับผู้หญิงเนาะแยกกัน ทีนี้มันมีช่องหนึ่งอะที่เขาไม่ได้ให้ข้อมูลมานักเรียนจะต้องเติมเอง ในวันพุธมีนักเรียนหญิงเข้าห้องสมุดกี่คนเออมีกี่คนน่ะ มีรู้แล้วมีผู้ชาย สี่สิบห้า ผลรวม เจ็ดสิบห้า แล้วต้องรู้ผู้หญิงอะผู้หญิงเท่าไหร่ไม่รู้ วิธีการหาก็คือ เอาผลรวมตั้งลบด้วยจำนวนผู้ชาย ก็จะได้จำนวนผู้หญิงใช่ไหม ห้าลบห้าเหลือศูนย์ เจ็ดลบสี่เหลือสาม เพราะฉะนั้นผู้หญิงคือ สามสิบ ค่ะ โอเคนะ เห็นไหมนะคะ เอาเช่นกันข้อสอง จำนวนผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งหนึ่ง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอังคาร เอาตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ ช่องหนึ่งมันโหว่ไป ที่มันไม่ได้ให้ข้อมูลมานักเรียนจะต้องเติมเองอะ จะเติมยังไงอะ เหมือนเดิมค่ะ เอาตัวรวมตั้งลบด้วยตัวที่มีก็คือ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ตั้งลบด้วย ห้าร้อยสอง อ้าว สี่ลบสองเหลือ สอง สามลบศูนย์เหลือสาม เจ็ดลบห้าเหลือสอง เพราะฉะนั้นคำตอบคือ สองร้อยสามสิบสอง นะคะ ถ้าเก็บค่าเข้าชมของเด็กคนละ สามสิบ บาท ผู้ใหญ่คนละ หกสิบ บาท วันเสาร์เก็บค่าเข้าชมได้ทั้งหมดเท่าไหร่ นะเธอก็มาคิดสิ เด็กคนละ สามสิบ บาท เธอก็ต้องเอา ห้าร้อยสอง ไปคูณกับ สามสิบ ได้เท่าไหร่ไม่รู้ ไปคิดเอาเองนะคะ ต่อไปผู้ใหญ่ เราคิดได้แล้วนี่ สองร้อยสามสิบสอง คน แต่เก็บคนละ หกสิบ บาท ก็ได้เท่าไหร่ล่ะ เออ ไปคิดเองนะคะ จากนั้นเอาคำตอบที่หนึ่งกับคำตอบที่สอง มารวมกัน ถึงจะเป็นผลลัพธ์ว่าได้ค่าเข้าชมทั้งหมดกี่บาทนะคะ ซึ่งค่าเข้าชมในที่นี้ก็คือได้ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนั่นเอง หน้าต่อไป อ่า ทีนี้มาดูข้อนี้นะคะ แสดงวิธีหาคำตอบ พ่อและเกดเดินทางโดยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน โดยขึ้นจากสถานีรัชดาภิเษกอยู่ตรงนี้ พ่อลงที่สถานีกำแพงเพชรอยู่ตรงนี้ เพื่อไปทำงาน ส่วนเกดลงที่สถานีสามย่าน อ่า สามย่านอยู่นี่ค่ะ เพื่อไปเรียนหนังสือ พ่อและเกดใช้บัตรเติมเงินจ่ายค่าบัตรตามราคาดังนี้ เออ พ่อ พ่อนะคะ พ่อเป็นบุคคลทั่วไปไม่ใช่นักเรียนนักศึกษาแล้วนะ เกตไปเรียนหนังสือถูกไหม เกตไปเรียนหนังสือก็ต้องเป็นนักเรียนนักศึกษาแน่นอน เพราะฉะนั้นราคาเรทในการจ่ายค่าโดยสารต่างกันตามตารางนะคะ อ้าว คำนวณหาของพ่อก่อน พ่อเดินทางไปกี่สถานี หนึ่ง สอง สาม สี่ พ่อเดินทางไปสี่สถานี สี่สถานีจ่ายเงิน ยี่สิบสาม บาท พ่อจ่ายเงิน ยี่สิบสาม บาทนะคะ ในการไป แต่ทีนี้เขาถามว่า พ่อจ่ายค่าโดยสารไปและกลับอะเวลาไปก็ต้องกลับด้วย ยี่สิบสาม บวก ยี่สิบสาม ได้เท่าไหร่คะ สี่สิบหก ถูกไหม แปลว่าพ่อวันหนึ่งเนี่ย พ่อใช้เงินในการขึ้นรถ เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เนี่ย สี่สิบหก บาท แต่พ่อมีบัตรอยู่ในบัตรมี ห้าร้อย อ่ะ ก็ต้องเอา ห้าร้อย ตั้งหารด้วย สี่สิบหก ใช่ไหม สี่สิบหก หนึ่ง เป็น สี่สิบหก ห้าสิบ ลบ สี่สิบหก เหลือ สี่ ชัก ศูนย์ สี่สิบหก ศูนย์ ได้ ศูนย์ ลบกันเหลือ สี่สิบ เพราะฉะนั้นคำตอบคือได้มากสุดแค่ สิบ วันค่ะ เหลือเงินอยู่กี่บาท สี่สิบ บาท ถูกไหม เออ พ่อได้มากสุด สิบ วัน เหลือเงิน สี่สิบ บาท แล้วเกตล่ะ เกตเดินทางไปกี่สถานี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สถานีในราคานักศึกษา คือ สามสิบห้า บาท ใช่ไหม สามสิบห้า บาท ไป สามสิบห้า กลับก็ต้อง สามสิบห้า สามสิบห้า บวก สามสิบห้า เป็นเท่าไหร่ ศูนย์ ห้าบวกห้า เป็น สิบ ค่ะ ทด หนึ่ง สามบวกสาม เป็น หก ทดอีก หนึ่ง เป็น เจ็ด เพราะฉะนั้นเกตใช้ในการเดินทาง เจ็ดสิบ บาทต่อวัน มีอยู่ ห้าร้อย บาทเช่นเดียวกัน หารด้วย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ คูณกับอะไรนะได้ ห้าร้อย เอ้ย ได้ ห้าร้อย เจ็ด เป็น เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด หก สี่ สอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด เจ็ด เป็น สี่สิบเก้า เป็น สี่ร้อยเก้าสิบ อืม ลองคูณดูไม่เชื่อ เจ็ดสิบ คูณ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ได้ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เห็นไหม ได้ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ ลบกันเหลือเศษ สิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นเกตเดินทางได้มากสุด เจ็ด วัน นี่ไง ได้มากสุด เจ็ด วัน พ่อเดินทางได้มากสุด สิบ วันนะคะ โอเคนะคะ ตรวจสอบความเข้าใจ อ้าว นักเรียนเติมคำตอบดูซิ ว่านักเรียนจะเติมได้ไหม อ้าว นักเรียนก็เอานี่เลยค่ะ ลบด้วยตัวที่มีก็จะได้ตัวนี้นะคะ อ้าว คิดว่าน่าจะทำได้แหละ อ้าว แบบฝึกหัดที่ สิบจุดสี่ นะคะ อย่าลืมทำด้วยนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้าในเรื่องของแผนภูมิแท่งค่ะ ไม่ได้ยากค่ะ แผนภูมิแท่ง อ้าว เจอกันคลิปหน้านะคะ เรื่องแผนภูมิแท่งค่ะ สวัสดีค่ะ